สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็ อี พี นี้ครับ แอดจะมาแกะกล่องนี้เลยครับ นี่ นี่คือกล่องเวเฟอร์ Oshi no ko ครับ ในที่สุดก็ออกมาอยู่ในมือเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ก่อนที่จะเริ่มแกะนะครับ ก็เดี๋ยวเราเท้าความข้อมูลสินค้าให้ก่อนนะครับ ก็เวเฟอร์อันเนี้ยเวเฟอร์ชุด Oshi no ko เนี่ยเป็นอีกหนึ่งงานที่ฮอตฮิตมากๆ คือเรียกได้ว่าตอนที่เขาเปิด pre-order ครับ ตอนนั้นอ่ะภาพเปิดตัวเนี่ยของการ์ดนะครับ มาแค่ สิบเอ็ด แบบเท่านั้นเองนะครับ ในบรรดาทั้งหมดการ์ดเนี่ยของเขาจะมีทั้งหมด ยี่สิบแปด แบบนะครับ แต่ว่าตอนเปิดตัวเนี่ย เปิดให้ pre-order นะ ตอนนั้นมีแค่ประมาณ สิบเอ็ด แบบที่เปิดภาพเปิดเผยหน้าหน้าตาการ์ดให้ดูนะครับ แต่ว่าความมหัศจรรย์ก็คือขนาดเปิดเผยการ์ดแค่นั้นนะครับ หลายเว็บเนี่ยปิด pre-order เนี่ยคือยอดเต็มนะครับ ภายในไม่ถึง หนึ่ง สัปดาห์นะครับ คือเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์เวเฟอร์ pre ไม่ทันตอนนั้นนะครับ เยอะมากๆนะครับ แต่ว่าปัจจุบันตอนนี้สินค้าก็ออกมาแล้วนะครับ หลังจากที่สินค้าออกมาแล้วเนี่ย พอขายดีมากๆนะครับ เขาก็มีการเติมสต็อกนะครับ ให้หาซื้อได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็จะเป็นการ์ดเวเฟอร์ของค่ายบันไดนะครับ ซึ่งเป็นค่ายที่ผมอ่ะคิดว่าตั้งแต่ผมแกะกล่องการ์ดเวเฟอร์มาของทุกค่ายการ์ดสวยที่สุดแล้วนะครับ อันนี้เราไม่นับรวมพวกการ์ดที่ราคาแพงๆนะครับ อย่างเช่นพวกการ์ดเวสหรือว่าการ์ดที่มีลายเซ็นใบละเป็นแบบเป็นหมื่นเป็นแสนเยนอะไรอย่างนั้นน่ะ เราไม่นับพวกนั้นนะ แต่ถ้าเราเอาในใช้ใกล้เคียงกันอย่างการ์ดเวเฟอร์ที่สะสมกันแบบไม่ยากเนี่ยนะครับ ก็ของบันไดเนี่ยเป็นงานเป็นค่ายที่งานน่ะสวยที่สุด อืม แล้วก็เรามาดู type การ์ดของ Oshi no ko นะครับ อย่างอันเนี้ยออกมาเป็นซีรีส์แรกเลยนะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าดูจากความยอดนิยมตอนเนี้ยก็คงไม่หยุดแค่กล่องแรกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของมันนะครับกันเล็กน้อย ก็การ์ดทั้งหมด ยี่สิบแปด แบบนะครับ จะประกอบไปด้วยการ์ด story ครับ ทั้งหมด แปด แบบนะครับ แล้วก็จะมี character card นะครับ หก แบบ อ่า แล้วก็จะมี visual card นะครับ ทั้งหมด หก แบบนะครับ แล้วก็จะมี special card เนี่ย ซึ่งเป็นการ์ดหายากนะครับ ทั้งหมด แปด แบบ การ์ดหายากมันจะเป็นยังไงใช่ไหมครับ ก็มันจะมีลักษณะเป็นฟอยล์แบบ metallic นะครับ มันก็จะวิบวับวิบวับนิดนึงนะ แล้วก็ความพิเศษของเรื่องการ์ด Oshi no ko เนี่ย ตรงฟอยล์เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนตัวละครนั้นๆน่ะเซ็นชื่อเอาไว้นะครับ พูดง่ายๆคือเป็นลายเซ็นของตัวละคร character ในเรื่องนั่นแหละ นะซึ่งภาพที่เป็น signature ของกล่องนี้ก็คือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี่เลยครับ ก็เป็นภาพที่วาดใหม่สำหรับการ์ดเวเฟอร์นี้โดยเฉพาะนะครับ คือเรียกว่าทำออกมาพิเศษให้สินค้าเนี้ยโดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งผมว่าดูจากภาพแล้วเนี่ยคือสวยมากๆนะครับ จะมีทั้งหมด แปด แบบนะครับที่เป็นการ์ดหายาก ก็จะมีภาพน้องไอภาพเดี่ยว อ่าแล้วก็จะมีภาพอาพ่อคู่กับอาคาเนะเนี่ยครับ แล้วก็จะมีภาพเดี่ยวของ ห้า คนนี้นะครับ ที่เป็นตัวละครหลัก แล้วก็อีกหนึ่งภาพนี่ ก็จะเป็นภาพ บี โคมาชินะครับ รุ่นใหม่ นี่อันนี้ก็คือจะเป็น แปด การ์ดที่จะเป็นการ์ดพิเศษนะครับ การ์ด rare แล้วก็จากประสบการณ์ที่ผมเคยเปิดการ์ดเวเฟอร์มาหลายซีรีส์แล้วเนี่ยนะครับ คือในหนึ่งกล่องเนี่ยข้อดีก็คือเขาจะการันตีการ์ด rare ให้เราอะอย่างน้อยสองใบแน่นอน เรียกได้ว่าถ้าใครซื้อไปเนี่ยยังไงก็ไม่เกลือนะครับ แต่ว่าจะได้การ์ดคนที่เราอยากได้หรือเปล่าอันนั้นต้องไปวัดกันอีกทีหนึ่ง อันนี้คือออกมาตั้งแต่ปลายเดือนเจ็ดที่ผ่านมานะครับ โอเคครับ ก็สำหรับรสชาติเวเฟอร์รอบนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่ามาแปลกกว่ารอบอื่นๆนะครับ ก็ผมว่าดีมากๆนะ เพราะว่าผมมาเบื่อรสช็อกโกแลตของเขามาก รอบนี้เนี่ยเขาบอกว่ามาในรสครีมสตรอเบอรี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าจะอร่อยขนาดไหน คือเดิมทีเนี่ยผมชอบรสวานิลาของซีรีส์เขามากๆ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นรสสตรอเบอรี่แล้วนะครับ โอเคครับ งั้นก็เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าตัวหน้าตาการ์ดเนี่ยเดี๋ยวเราลองดูก่อนว่าจะมีข้อความอะไรน่าสนใจบนการ์ดไหมนะครับ ก็ถ้าข้อความเป็นข้อความที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแปลให้คุณผู้ชมเนี่ยฟังกันไปเพลินๆนะครับ โอเคครับมาเดี๋ยวเราเริ่มแกะกล่องกันเลยครับ เอาละครับผมแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> ก็จริงๆวิธีแกะกล่องเนี่ยมันมีหลายวิธีมากนะ แต่ว่าผมก็พยายามจะแกะให้กล่องมันอยู่ในสภาพเดิมมากที่สุดนะครับ มันก็เลยกลายสภาพมาเป็นอย่างนี้ โอเค ดีแต่ก็ดีครับแกะแบบนี้ก็จะได้ให้เพื่อนๆเห็น เลยว่าเปิดมามันได้ซองมันก็จะอยู่ในนี้นะครับอัดแน่นกันอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ ซองครับ ซึ่งแน่นอนว่า ยี่สิบ ซองเนี่ยยังไงก็ไม่ครบแน่นอนนะครับ เพราะว่าการ์ดมีทั้งหมด ยี่สิบแปด แล้วก็ที่สำคัญก็คือการ์ด rare เนี่ยก็จะขาดไป หก ใบแน่ๆนะครับ เพราะว่า หนึ่ง กล่องเนี่ยมันการันตีแค่ สอง ใบ แต่ว่าอันอื่นเนี่ยจะขาดเยอะขนาดไหนก็เดี๋ยวมารอดูอีกทีหนึ่งมาครับ เรามาดูหน้าซองกันก่อน ปึ๊บ นี่เฮ้ยสวย ตอนแรกเห็นในรูปก็ว่าสวยแล้วนะ เห็นของจริงสวยกว่า นี่ครับ เป็นภาพวาดใหม่โดยเฉพาะนะครับ อันนี้เป็นซองภาพน้องไอ แล้วก็อันนี้เป็นภาพ visual นะครับ ของอาควากับแล้วก็อาคาเนะครับ แล้วก็นี่ซองนี้สวย เด็ดไปเลย นี่ครับสามคนนะครับบีโคมาชินะครับ มันเด็ดเพราะว่า มันมีตัวละครที่เราชอบนี่แหละ ก็เลยบอกว่าเด็ด โอเคครับ เราเอาออกมาสี่ซองแล้ว เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูสักสิบซองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงท้ายเรามาสรุปกันว่า แกะมาแล้วทั้งกล่องจะได้อะไรบ้าง แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมๆกันก่อน มาเราเริ่มซองแรกที่ซองน้องไอก่อนดีกว่า นี่ มาครับเพื่อนๆ มาดูว่า การ์ดอะไรจะออกมาเป็นใบแรกครับ การ์ดเนี่ยเป็นการ์ด พี วี ซี นะครับ คือเป็นการ์ดอย่างดี ที่สามารถเก็บรักษาได้ง่ายครับ โอกาสยับยาก นะ ถ้าเรา <laughs> ยกเว้นว่าถ้าเราจะเอาไปขยำจริงๆนะ อันนั้นก็แอดช่วยอะไรไม่ได้แล้ว ปึ๊บ โอ้ ใบแรกก็ ซองแรกน้องไอนะครับ แล้วก็การ์ดน้องไอก็ออกเลย นี่ อันนี้ได้ เป็น character card นะครับ แล้วก็ในส่วนของ character card เนี่ยครับ ด้านหลังเขาก็มีพูดถึงข้อมูลตัวละครนะครับ ซึ่งผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะทราบข้อมูลของน้องไอแล้วแหละนะครับ ถ้าใครเป็นแฟนโอชิโนโกะเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะมา แปลให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็คือเขาบอกว่าตัวละครน้องไอเนี่ยก็คือเป็นศูนย์กลางเป็น center ของกลุ่มบีโคมาชินะครับ แล้วก็ความธรรมชาติของเธอนั้นทำให้โลกตะลึง อ่า ประมาณนี้ สั้นๆ โอเคครับ เรามาดูซองต่อไปกันเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยวเราดูขนมกันดีกว่า ขนมที่ ไม่เคยชิมนะครับรสนี้ นี่ ดูภายนอกเหมือนรสช็อกโกแลตเลยนะ มาครับ เราซองนี้เลยดีกว่า เรามาดูซองที่สองกันเลย ปึ๊บ อ่า คุณผู้ชม ไหนที่การ์ด rare นี่ออกมาตั้งแต่ซองที่สองเลยครับ แล้วก็เป็นของตัวละครที่เราอยากได้พอดีด้วยก็คือเอริมาคานะนะครับ ในการ์ดลายเซ็นชื่อวิบวับวิบวับนี่ ตาม key visual ของภาพหน้าปกเลย นะครับ ก็คือกะว่าถ้าเปิดไม่ได้เนี่ยจะไปหาซื้ออยู่แล้วใบนี้ โชคดีมากเปิดได้พอดีนะครับ โหออกเร็วมากไม่ต้องลุ้นเลยนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเรา จบ อี พี นี้เลยกันนะครับล้อเล่นล้อเล่น อ่านี่ครับได้การ์ด rare น้องคานะมาแล้วนะครับ จริงๆโอกาสมันยากเหมือนกันนะหนึ่งในแปดนะครับที่จะได้การ์ดใบนี้ ส่วนการ์ดที่ผมอยากจะได้อีกใบหนึ่งการ์ด rare ก็คือของไอนี่แหละครับ หรือไม่ก็ เป็นของภาพรวมก็ได้ครับ เนี่ยภาพรวมอันเนี้ยเนี่ยภาพรวมบีโคมาชิที่เป็นการ์ด rare อีกใบหนึ่งนะถ้าหวังว่าจะตามใจเรานะ อีกใบหนึ่งถ้าจะออกนะครับ เป็นของไอก็ได้นะครับเขาชอบ แต่ถ้าไม่ได้ของไอก็เป็นภาพรวมบีโคมาชิก็ยังดีนะครับ หรือ เอาสุดๆก็คือเป็นของรูบี้ก็ได้ครับ ก็โอเคเหมือนกัน ตามนี้นะครับ นี่ใบแรกออกมาแล้วให้โชว์ให้ดูอีกที ด้านหลังก็จะเป็นภาพแบบเต็มตัวนะครับ อืม มาครับเรามาต่อซองที่ สามกันเลยครับ มาครับเพื่อนๆมาลุ้นกันซองที่สามครับ ฟึบอ้าว ได้การ์ด rare ใบที่สองต่อเฉยเลยนะ <laughs> ก็เป็นของน้องอาคาเนะนะครับ นี่ก็โอเคเหมือนกันครับ เพราะว่ามีคานะก็ต้องมีอาคาเนะนะครับ เอาไว้มา battle กันเป็นคู่แข่ง นะครับที่จะช่วยต่างคนต่างพัฒนาตัวเองไปด้วยกันนะครับ โอเคก็ เปิดสามซองนี่การ์ด rare ออกไปสองแล้วนะ มาครับมาต่อซองที่ สี่กันเลยครับอย่างรวดเร็ว พอการ์ด rare ออกปุ่มนี่คือเปิดเร็วมาก ฟึบ อ้าว เพิ่งจะมา สี่ใบเองนะครับ ได้การ์ดไอซ้ำมาซะแล้ว แต่ทุกครั้งที่ผมแกะอย่างน้อยหนึ่งกล่องเนี่ยมันจะซ้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบนะครับดังนั้นก็หวังว่าจะไม่เกินนี้นะ การ์ดซ้ำยังไงมันต้องอยู่ในกล่องแน่ๆแต่ว่ามันออกมาเร็วกว่าที่คิด นี่ได้การ์ดน้องไอ type character card ซ้ำมาหนึ่งใบแล้วก็ด้านหลังการ์ดน่ะ เขาจะมีเบอร์บอกเลยนะอย่างอันนี้ก็จะเป็นเบอร์สิบห้านะครับ เพื่อให้เวลาเรารวบรวมเป็นเบอร์เนี่ย เรามาเรียงกันก็จะเป็นหนึ่งถึงยี่สิบแปด ส่วนการ์ด rare ที่ได้ก่อนหน้านี้ก็ของคานะนี่เบอร์สี่นะครับเป็น เอส พี นะครับเบอร์สี่ ส่วนของน้องอาคาเนะก็ เป็น เอส พี นะครับเบอร์หก โอเคก็เราได้การ์ด rare ที่อยากได้ไปแล้ว ที่เหลือก็ลุ้นให้การ์ดคานะออกเยอะๆนะครับโดยเฉพาะมันมีอยู่ใบหนึ่งผมอยากได้เหมือนกันไม่ได้การ์ด rare นะแต่ว่าเป็นรูปน้องตอนเด็กนะครับแล้วก็เป็นภาพเลียเบกกิ้งโซดา มาครับมาต่อซองที่ห้ากันเลยครับ อันนั้นก็ถือว่าเป็น story card ที่อยากได้นะครับ มาครับซองที่ห้าครับเพื่อนๆมาลุ้นกัน ปึ๊บอ้าว การ์ดไอ การ์ดไอมาใบที่สามนะครับยังยังไงครับเนี่ยกล่องนี้ มันได้ rare แล้วมันก็ได้ซ้ำนะครับได้การ์ดได้การ์ดไอซ้ำมาใบที่สามแล้วนะครับปะโท มาไม่เป็นไรต่อ มาครับเพื่อนๆมาลุ้นซองที่หกกันต่อครับหวังว่าการ์ดไอไม่ออกกันนะซ้ำมาสามใบแล้วนะเนี่ยปึ๊บอ่าได้การ์ด visual card ของน้องรูบี้นะครับนี่สวยมาก เป็นภาพซูมแบบหน้าใกล้ๆพร้อมด้านหลังเป็นครึ่งหน้า นี่ให้เห็นดวงตาสวยงามชัดๆปึ๊บอ่าคุณผู้ชมได้การ์ดสวยอีกใบหนึ่ง เป็น story card นะครับของน้องไอ เวอร์ชั่นแบบน่ารักอ่ะเพราะว่าใส่ชุดอยู่บ้านแล้วก็ทำหน้าทะเลนทะเลน ขี้เล่นหน่อย แล้วด้านหลังก็จะเป็นหน้าตาอิริยาบถต่างๆสวยมากเลยให้ผมแก้ไขรสเวเฟอร์นิดนึงนะครับที่ตอนต้นคลิปว่า เป็นรสครีมสตรอเบอรี่ใช่ไหมที่ว่ารสใหม่แต่ว่ามันไม่ใช่ของชุดนี้นะครับ <laughs> มันเป็นของซีรีส์ Bocchi the Rock นะครับผมจำผิดเพราะว่าเวลามันออกใกล้เลี่ยกันไงบอจิเนี่ยก็คือเพิ่งออกที่ญี่ปุ่นเหมือนกัน แต่ว่าอย่างของอันเนี้ยเท่าที่ดูหน้าตาภายนอกก็คือยังเป็นรสช็อกโกแลตอยู่ มาครับเรามาต่อซองที่เท่าไหร่แล้วครับซองที่แปดครับ ปึ๊บอ่าได้การน้องไอน่ารักน่ารักมาอีกแล้ว นี่ เป็นภาพวิงวิงนะครับ feel เหมือนน้องแบบกำลังเล่นคอนเสิร์ตอยู่ กำลังขึ้นเวที หลักๆการ์ดของบล็อกในเซตเนี้ยก็จะอิงที่ตัวละครหลักหกคนนะครับด้วยกันก็คือจะประกอบด้วยโฮชิโนะไอโฮชิโนะ รูบี้โฮชิโนะอควานะครับแล้วก็คานะแล้วก็น้องเมมแล้วก็อาคาเนะนะครับมีแค่หกตัวละครนี้เท่านั้นแต่ว่าอย่างที่บอกสำหรับเซตแรกเนี่ยก็คือภาพน้องไอก็จะเยอะสุดนะครับ อิงตามเนื้อเรื่อง ในตอนแรก มาครับซองที่เก้าครับ ปึ๊บอ่า ได้การ์ดสวยอีกแล้วเป็นการ์ดที่น้องรูบี้ก็คือเล่นกับคุณแม่นะครับแบบจินตนาการบนเวที กำลังเต้นอะไรอย่างเงี้ยอืม กำลังเต้นกับคุณแม่อยู่ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบการ์ดสวยๆเป็นภาพ moment นะครับต่างๆที่เกี่ยวข้องกับด้านหน้า นะครับซองที่สิบครับปึ๊บ อ่า ได้การ์ด character card ของอาริมะคานะมานะครับนี่กับท่าประจำตัวนะครับจิ้มแก้ม แล้วก็สำหรับ character card เนี่ยด้านหลังก็จะมีข้อความแนะนำตัวละครนิดนึงนะครับอย่างของอาริมะเนี่ยก็บอกว่า เป็นนักเรียนชั้นปีที่สองนะครับอยู่แผนกศิลปะการแสดงนะครับแล้วก็เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงตั้งแต่วัยเด็กนะครับ โดยเขามีชื่อเสียงในฐานะนักแสดงที่สามารถร้องไห้ได้ในสิบวินาทีนะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับอันนี้ก็คือที่เขาเขียนแนะนำเอาไว้นี่ไม่ใช่ในฐานะนักเรียเบกกิ้งโซดาโอเคครับผ่านไปสิบซองครับเดี๋ยวเรามา skip เลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปแกะอีกสิบซองที่เหลือก่อนแล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ดูว่ากล่องนี้ได้อะไรบ้างซ้ำกี่ใบ โอเคมาแล้วครับเพื่อนๆก็หลังจากที่เราเปิดมาแล้วนะครับยี่สิบซองนะครับนี่ให้ดู คือเปิดหมดแล้วจริงๆ โบเบหมดเลย <laughs> เปิดยี่สิบซองเรียบร้อย ก็จะมาสรุปผลลัพธ์ให้ฟังนะครับจะบอกว่าของโอชิเซตเนี้ย มันฉีกกฎที่เราเคยเปิดการ์ดเวเฟอร์มาเนี่ยทั้งหมดสองข้อด้วยกัน ก็คือข้อแรกนะครับการ์ดซ้ำเนี่ยมันมีมากกว่าสองใบคือปกติเนี่ยผมเปิดอ่ะมันจะซ้ำแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ใบประมาณนี้แต่ว่ารอบนี้คือซ้ำเยอะมากเนี่ยซ้ำมาสี่ใบเลย อันนี้คือใบซ้ำนะครับที่ได้ เนี่ยแล้วของเป็น character card ไอเบิลเลยนะซ้ำแบบเบิ้ลเท่ากับว่าอันนี้คือซ้ำนะที่มีอยู่แล้วอีกก็เท่ากับว่าผมได้ใบนี้มาสามใบเลยแล้วก็อันนี้ก็สองใบนี้ซ้ำนะครับเท่ากับว่าทั้งหมดซ้ำเนี่ยสี่ใบด้วยกันแล้วก็มีไม่ซ้ำสิบหกใบ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องใบซ้ำเยอะใช่ไหมครับกับอีกอย่างหนึ่งอันนี้ถือว่าดีนะ ก็คือมันฉีกกฎเรื่องเดิมทีเนี่ยหนึ่งกล่องครับ ไม่ว่าผมจะเปิดซีรีส์ไหนหรือของอย่างแฝดห้าเนี่ยเปิดมาแล้วเจ็ดซีรีส์นะครับ เจ็ดรุ่น หนึ่งกล่องเนี่ยมันจะได้การ์ด rare แค่เต็มที่เนี่ยกล่องละสองใบ แต่อันนี้คือเป็นเรื่องดี อย่างกล่องเนี้ย ได้มาสี่ใบเลยครับนี่ ได้การ์ด rare มาสี่ใบ เออมันก็หักล้างกันนะนะ ได้การ์ดซ้ำเยอะแต่ว่าได้การ์ด rare มาเยอะ นี่ครับ นี่มัน rare ยังไง มันอยู่ใน type ของ special แล้วก็มันเป็นลายเซ็นแบบนี้ นี่ เป็นลายเซ็นชื่อน้องเลยเป็น metallic วิบวับวิบวับ แล้วก็อย่างที่พูดไปช่วงต้นคลิปก็คืออยากได้ใบของน้องไอ ก็มาจริงๆ นี่ อันนี้ด้านหลัง เป็นการ์ด เอส พี เบอร์หนึ่งครับคุณผู้ชม นี่ แล้วก็ได้ของน้องเมมมาด้วย อันนี้ก็ดีชอบลายเซ็นน้องน่ารักมันเหมือนแมวเห็นไหม เออ เป็นเซ็นเป็นรูปแมว แล้วก็อันนี้ของน้องอาคาเนะกับของคานะนะครับ ก็เท่ากับว่ามีใบ มีการ์ดในเซตเนี้ยมี rare ทั้งหมดแปดแบบ ก็ได้มาครึ่งหนึ่งได้มาสี่แบบ อืม ก็ยังดี แล้วก็ในส่วนของ character card นะครับ มีทั้งหมดหกใบ เราได้มาแค่สี่นะครับ จริงๆถ้าเปลี่ยนจาก การ์ดไอที่ซ้ำไปสองใบนี่ก็ครบแล้วนะ เออก็ character card ก็จะขาดของเมมกับของอควานะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น visual card นะครับ ก็คือได้มาแค่สามใบเท่านั้น จากแบบเนี่ยมีทั้งหมดหกแบบนะครับ ได้มาแค่ครึ่งเดียวเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ในส่วนของ story card อืม ก็ได้มาประมาณนี้ ก็ใบที่อยากได้ไม่ออกอ่ะตั้งสองใบ ก็คือใบมันจะมีรูปน้องไอครับ ยืนอยู่แล้วก็ด้านพื้นหลังเป็นพระอาทิตย์ตกนะสวยมากนะครับ ไม่ได้ แล้วก็อีกอันที่อยากได้แล้วไม่ได้ก็คือที่เป็นคานะตอนเด็ก เลียเบกกิ้งโซดานะครับ ก็ไม่ออกนะครับ สรุปก็คือผมได้มาทั้งหมดจาก ยี่สิบแปด แบบนะครับ ตัดใบซ้ำไปสี่ใบก็คือเท่ากับได้มา สิบหก แบบด้วยกันนะครับ ก็ถือว่ายังขาดอีกเยอะนะครับ ยังขาดอีกต้อง สิบสอง แบบเนี่ย นะครับ ถึงจะครบ ยี่สิบแปด นะครับ เรียกได้ว่าถ้ากล่องนึงเนี่ยอาจจะมีลุ้นว่าอาจจะเกือบครบ หรือไม่ก็ครบไปเลยนะครับ แต่ก็คิดว่ายากเหมือนกัน มาทรงนี้เนี่ย เผลอๆอาจจะต้องสามกล่องนะครับ ถ้าใครจะเอาแบบครบทุกใบจริงๆ เบอร์หนึ่งยันเบอร์ยี่สิบแปดเนี่ย คงต้อง ซื้อไว้สามกล่องเอาไว้ลุ้นนะครับ ถ้าไม่ไม่ครบจริงๆเนี่ย ก็เดี๋ยวเอาใบซ้ำมาแลกกันได้นะครับ โอเค ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสินค้าเซตนี้นะครับ ปัจจุบันก็อย่างที่ผมบอกว่าทางญี่ปุ่นเขาก็เติมของแล้ว นะ จากที่ของขาดมานะครับ ตอนนี้เขาเติมของเรียบร้อยแล้ว ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปติดตามหรือว่าเข้าไปสอบถามได้ที่เพจ Pre-order Oshi no ko นะครับ ตามนี้เลยหรือว่า จะตามมาจากพาของเล่นไปเที่ยวก็ได้นะครับ โอเค ไงฝากช่องทางติดตามไว้ด้วยนะครับ ช่อง Toysgotravel นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปแกะกล่องใหม่ๆนะครับ ในโอกาสหน้า แล้วก็โอกาสหน้าเนี่ยแอดมินจะแกะกล่องหรือจะพาไปตามรอยเมทที่ไหนนะครับ ก็ยังไงฝากติดตาม อี พี ต่อไปนะครับ แล้วก็สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ